สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามารับชมวัตถุมงคลหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับเกจิชื่อดังนะครับจังหวัดพิจิตรกันนะครับซึ่งนะครับหลวงพ่อหวั่นท่านนะครับถือว่าเป็นเกจิชื่อดังครับสายจังหวัดพิจิตรที่โด่งดังทางด้านตะกรุดคู่ชีวิตนะครับป้องกันภัยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับรายการแรกที่ผมจะมาแบ่งปันในวันนี้เลยนะครับเป็นวัตถุมงคลนะครับรุ่นชินบัญชรมหาปราบหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะพี่นะองค์นี้จะเป็นเหรียญชินบัญชรมหาปราบสร้างห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญทั่วประเทศไทยครับเป็นผิวรุ้งนะครับเหรียญนี้จะเป็นผิวรุ้งนะครับ เหรียญนี้นะครับจะมีกล่องเดิมครบให้ด้วยนะพี่นะอ่ามีกล่องเดิมครบนะครับทุกรายการนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญชินบัญชรมหาปราบรุ่นสุดท้ายที่ทันหลวงพ่อหวั่นท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับองค์นี้เลขแปดหกหกนะครับเลขสวยเลยครับลงท้ายด้วยหกหกนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นเหรียญชินบัญชรมหาปราบปีหกสามหลวงพ่อท่านจะสวดบทพระคาถาชินบัญชรลงไปในเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะครับผมเปิดให้เหรียญละสองร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับต่อมาเป็นเนื้อรมดำนะครับสร้างเท่ากันครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับองค์นี้เลขสองหลักนะพี่นะเลขสามสี่นะครับพี่ที่ปิดท่านแรกผมจะให้เลขสองหลักไปนะครับอ่าท่านแรกได้เลขสองหลักไปครับเลขสามสี่นะพี่นะเลขเรียงเลยครับพี่เลขเรียงครับเลขสามสี่ครับเรียงสามสี่เลยนะครับรมดำสร้างห้าเก้าเก้าเหมือนกันครับชินบัญชรมหาปราบหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับต่อมาเป็นเหรียญเจริญพรนะครับปีหกหนึ่งนะครับเหรียญเจริญพรหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับรุ่นนี้จะเป็นเหรียญเจริญพรครับอ่าปีหกศูนย์นะขออภัยนะพี่นะ เหรียญเจริญพรนะครับอ่าเจริญพรบนหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับอายุแปดสิบสามปีนะครับเหรียญสวยนะครับเหรียญรุ่นนี้องค์นี้ผิวลุ้งเลยนะครับ อ่าองค์นี้ผิวลุ้งเลยนะครับพี่นะด้านหลังเป็นหลังยันประจำกายหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับอ่าเหรียญนี้สวยเลยนะครับผิวรุ้งวิ้งเลยนะครับพี่นะ อ่าผิวรุ้งวิ้งเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะพี่นะมีรันเลขกำกับชัดเจนครับองค์นี้เลขสวยเลยครับเลขสามสามหกหกนะครับอ่าสามสามหน้าหกหกหลังนะครับเลขสวยเลยนะพี่นะอ่ามีกล้องเดิมครบเช่นกันนะครับผมเปิดให้เหรียญละสองร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับทุกรายการของหลวงพ่อหวั่นทันหลวงพ่อท่านปลุกเสกและผมรับประกันแท้สากลให้โดยห้างหุ้นส่วนจำกัด New Dek Hor Amulet ให้นะครับต่อมานะครับเหรียญเสมานะครับเหรียญเสมาปีหกหนึ่งนะครับเหรียญเสมารุ่นมหาสมปรารถนาหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับรันเลขสี่สามนะครับ รันเลขสี่สามครับเนื้อรมดำนะครับปีหกหนึ่งนะครับหน้ากากซุ้มนะครับอ่าซุ้มทองขาวนะพี่นะสร้างน้อยนะครับเอาไปองค์ละสองร้อยบาทละกันนะพี่นะมีกล่องเดิมครบราคานี้เฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะพี่นะเพราะว่าเหรียญนี้ปกติผมเปิดอยู่เหรียญละสามร้อยครับเอาไปเหรียญละสองร้อยบาทผมเหลือเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับต่อมาเป็นเหรียญเสมาปีหกหนึ่งเช่นกันครับแต่องค์นี้เป็นเสมาเนื้อทองแดงมันปูผิวรุ้งหน้ากากเสือนะครับอ่าเขาเรียกว่านะครับเหรียญเสมาครับอ่าหน้าเสือแบบนี้นะครับสวยเลยนะพี่นะ อ่าเหรียญเสมาครับหัวเสือนะครับสวยเลยนะครับองค์นี้นะครับผิวมันปูรุ้งนะครับมีรันเลขกำกับเช่นกันนะครับอ่าองค์นี้นะครับจะมีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับองค์นี้เลข หนึ่งแปดสี่เก้านะครับสร้างน้อยนะพี่นะอ่าสร้างน้อยนะครับผมเหลือยอดไม่มากแล้วนะครับต่อมานะครับอ่าต่อมาเป็นเหรียญครับอ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณรุ่นมนพเวทนะครับหลังหนุมานเชิญธงครับปีหกหนึ่งนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟผมเหลือเหรียญเดียวแล้วนะครับ เหรียญนี้นะครับเอาไปเหรียญละสองร้อยบาทเช่นกันครับมนพเวทนะครับอ่ามนพเวทหลวงพ่อหวั่นนะครับปีหกหนึ่งนะครับ อ่าออกวัดคลองคูณนะครับต่อมานะครับเป็นเหรียญครับเสาห้าหลังปู่ฤาษีพิมพ์พนมมือแบบนี้นะครับเหรียญเสาห้าปู่ฤาษีผมเหลือเหรียญสุดท้ายแล้วนะพี่นะเหรียญเสาห้าหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับเอาไปเหรียญละสองร้อยบาทเท่ากันนะครับมีกล่องเดิมครบนะครับทุกรายการนะพี่นะเหรียญเสาห้านะครับต่อมานะครับต่อมาจะเป็นเหรียญรุ่นนี้นะพี่นะอ่าเหรียญมหาบารมีครับเมตตามหาบารมีนะพี่นะหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับเหรียญนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับปีลึกเลยนะพี่นะอ่าปีลึกเลยนะครับมีกล่องเดิมครบทุกเหรียญนะครับเอาไปเหรียญละสองร้อยบาทเท่ากันนะครับรุ่นนี้นะพี่นะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับเหรียญเมตตามหาบารมีแกะบล็อกได้สวยเลยนะพี่นะแกะใบหน้าได้เหมือนคมกิ๊บเลยนะพี่นะ อ่าสองร้อยบาทครับทุกรายการสองร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะพี่นะต่อมาครับเป็นเหรียญเพชรพิจิตรครับ เหรียญเพชรพิจิตรหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณตอนนี้ผมเหลือสองเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับเอาไปเหรียญละสองร้อยบาทนะครับเหรียญเพชรพิจิตรหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับเหรียญสวยนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้นะครับ อ่าด้านหลังจะเป็นหลังท้าวเวสสุวรรณครับเพชรพิจิตรปีห้าเก้านะพี่นะสองร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับต่อมาเหรียญนี้จะเป็นเหรียญจานนะพี่นะเหรียญหลังจานนะครับอายุวัฒนะแปดสิบเอ็ดปีหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะพี่นะอ่าอายุวัฒนะช่วงปีห้าเจ็ดห้าแปดนะครับรุ่นนี้นะพี่นะหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับด้านหลังเรียบจานมือเนื้อพิเศษครับรุ่นนี้หลวงพ่อท่านเมตตาจานอักขระให้ด้วยครับอ่าเหรียญที่มีรอยจานหลวงพ่อแบบนี้หาได้ยากเลยนะครับเอาไปเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับมีกล่องเดิมครบตอนนี้ผมเหลือยอดไม่มากแล้วนะพี่นะหมดแล้วหมดเลยนะครับเหลือยอดไม่มากแล้วนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับรายการต่อมาเลยนะครับจะเป็นเหรียญครับ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณรุ่นมหาเวทนะครับหลังท้าวเวสสุวรรณครับรุ่นมหาเวทรุ่นนี้ปีหกสองนะพี่นะเหรียญจะมีความขยื่นสวยนะครับเหรียญละสองร้อยบาทเท่ากันนะครับอ่าเหรียญละสองร้อยบาทเท่ากันนะครับมีกล่องเดิมครบทุกรายการเลยนะพี่นะ ต่อมาจะเป็นเหรียญครับอ่าเหรียญหลวงพ่อหวั่นนะครับรุ่นนี้จะเป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับเหรียญรุ่นนี้นะพี่นะอ่าเหรียญหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณปีหกสิบรุ่นนี้นะครับอ่าสักครู่นะครับ อ่าสักครู่นะพี่นะ เหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นนะครับ อ่ารุ่นชัยมงคลนะพี่นะรุ่นชัยมงคลแปดสิบสามปีหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะพี่นะอ่าเหรียญนี้สวยเลยครับเนื้อมันปูนะครับเหรียญชัยมงคลหลวงพ่อหวั่นนี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นนิยมนะครับที่พี่ๆหลายท่านนะครับอ่านิยมนะครับรุ่นนี้นะพี่นะชัยมงคลครับเอาไปเหรียญละสองร้อยบาทเท่ากันนะครับเหรียญชัยมงคลนะครับต่อมาเป็นเหรียญครับเหรียญเต่าหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับเหรียญเต่าหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณรุ่นนี้นะครับจะเป็นเหรียญนะครับอ่าเป็นเหรียญครับรุ่นฉลองวิหารหลวงปู่จันทร์นะครับ อ่าสิบหกเมษายนปีหกหนึ่งนะครับเอาไปเหรียญละสองร้อยบาทเท่ากันนะครับตอนนี้ผมเหลือยอดสองเหรียญสุดท้ายแล้วนะพี่นะ อ่าสองร้อยบาทจัดส่งฟรีครับเหรียญเต่าทรงจากคล้ายๆเหรียญของหลวงปู่หลิวเลยนะครับ อ่ารายการต่อมาครับเป็นเหรียญหันข้างครับปีห้าแปดหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณหลังพระปิดตารุ่นสร้างบารมีนะครับรุ่นนี้สวยเลยนะครับพี่นะเหรียญหันข้างนะครับพิมพ์นิยมนะครับอ่าผมจะมีเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อทองเหลืองเอาไปเหรียญละสองร้อยบาทนะครับ เหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะต่อมาเป็นเหรียญซุ้มระฆังนะครับเหรียญซุ้มระฆังปีหกหนึ่งนะครับรุ่นนี้ครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับรุ่นนี้นะครับอ่าธรรมสถานบ้านดอนตำลึงนะครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นผู้สร้างถวายให้กับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณจำนวนทั้งหมด สองพัน เหรียญนะครับเอาไปเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเป็นทรงระฆังนะพี่นะ รายการต่อมาเหรียญมนพการอ่ามนมหาการ อี โอ ดี ครับ มนมหาการครับหลวงพ่อท่านปลุกเสกลงมนมหาการมนพระการไว้ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ มนมหาการหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับอ่าเหรียญข้าวหลามตัดแบบนี้นะครับพี่นะผมเหลือเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับเหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับเหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะเหรียญมนมหาการหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับอ่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าบูชาเลยนะพี่นะ รายการต่อมานะครับ เป็นเหรียญใบขี้เหล็กนะครับเหรียญใบขี้เหล็กนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณปีห้าเจ็ดครับใบขี้เหล็กชินบัญชรครับหลวงพ่อท่านปลุกเสกชินบัญชรลงไปด้วยนะครับเหรียญใบขี้เหล็กชินบัญชรเอาไปเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่นะเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับรายการต่อมาตะกรุดมหาเศรษฐีครับลูกอมมหาเศรษฐีนะพี่นะอ่าหลวงพ่อท่านจารยันมหาเศรษฐีไว้ครับตะกรุดถือว่าเป็นขนาดเล็กตะปุกลุกดีนะพี่นะเอาไปดอกละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเดิมๆจากวัดเลยนะพี่นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมาพระสมเด็จสามชั้นนะครับสมเด็จเจ็ดสองอ่าองค์นี้ไม่ใช่เจ็ดสองพี่นะเป็นพระสมเด็จเนื้อแร่เขาพนมพาปีสี่เก้านะพี่นะ อ่าพระเดิมแต่เดิมเขาจะไม่มีกล่องนะครับแต่เขามาทำกล่องที่หลังนะพี่นะเป็นเนื้อแร่เขาพนมพานะครับรุ่นนี้ด้านหลังจะเป็นหลังแบบเหมือนหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณปีสี่เก้านะครับพระดีปีลึก รุ่นนี้เขาจะมีแยกพิมพ์ด้วยนะพี่นะรุ่นนี้เขาจะมีแยกพิมพ์ด้วยครับเขาจะมีพิมพ์นะครับพิมพ์เจดีใหญ่พิมพ์พิมพ์ใหญ่ครับอ่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะมีเป็นพิมพ์ใหญ่แบบนี้พิมพ์ใหญ่ก็จะไม่มีขีดเส้นนะครับแล้วก็จะมีพิมพ์เส้นได้นะครับอ่าผมจะมีพิมพ์ใหญ่แล้วก็มีพิมพ์เส้นได้นะองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นได้จะมีเส้นขีดอยู่นะครับตรงฐานนะพี่นะ องค์นี้เป็นพิมพ์เส้นได้ครับสวยเลยครับเอาไปองค์ละนะครับ สามร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะราคานี้ผมเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับพี่นะเอาไปสามร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะปกติผมเปิดอยู่นะครับสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยนะครับเอาไปสามร้อยบาทถ้วนจัดส่งให้ฟรีนะครับผมจะมีพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่นะหายากมากครับปีสี่เก้าครับรุ่นนี้นะครับต่อมานะครับเหรียญเม็ดยาเจ้าสัวหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับปีห้าเก้าครับเม็ดยาครับขนาดเล็กกระทัดรัดดีนะพี่นะเลี่ยมเงินเลี่ยมทองกำลังดีเลยนะครับเม็ดยาสร้างแค่ หนึ่งหมื่น เม็ดทั่วประเทศไทยครับมีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับเขาจะมีรันเลขอยู่ด้านข้างขอบเหรียญนะครับองค์นี้เลขหกเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับสวยเลยนะพี่นะเม็ดยานะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับรุ่นนี้ครับรุ่นนะครับเจ้าสัวเศรษฐีนะพี่นะรุ่นนี้นะครับสวยเลยนะครับ เจ้าสัวนะครับเอาไปเม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเด็กคล้องได้ผู้หญิงคล้องดีเลยครับขนาดเล็กกระทัดรัดดีนะพี่นะต่อมาเหรียญเม็ดแตงนะครับเม็ดกระดุมนะครับรุ่นอายุยืนเจ็ดสิบแปดปีหลวงพ่อหวั่นนะครับอ่าองค์นี้เป็นเหรียญหล่อนะครับหล่อโบราณครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อหวั่นต่อโค้ดกกกรรมการนะครับพี่นะสวยเลยนะครับด้านหลังยันประจำกายหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับเอาไปเหรียญละนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะครับ เหรียญหล่อโบราณครับจะมีชนวนเก่าหล่อมันด้วยนะพี่นะผมเหลือยอดไม่มากแล้วนะครับ รายการต่อมานะครับนางกวักองค์สุดท้ายนะพี่นะ นางกวักปีห้าศูนย์หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณผมเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับพี่นะ นางกวักปีห้าศูนย์รุ่นนี้จะมีมีเกศามีมวลสารเก่าหลวงพ่อหวั่นผสมอยู่ด้วยนะครับทันหลวงพ่อหวั่นปลุกเสกครับปีห้าศูนย์เอาไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทเท่านั้นนะครับ อ่ารายการต่อมาเหรียญบาทตาคุดหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณไม่ต้องเสกก็เข้มขลังนะครับรุ่นนี้นะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่พี่หลายท่านถามหานะครับ สวยเลยนะพี่นะ มีเกศาจีวรหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณปีห้าเก้านะครับต่อโค้ดชัดเจนครับแบบนี้นะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับเหรียญบาทนะครับแต่เดิมไม่ต้องปลุกเสกก็เข้มขลังแล้วนะครับรุ่นนี้หลวงพ่อท่านเมตตาปลุกเสกให้อีกหนึ่งครั้งครับเอาไปเหรียญละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับกันคุณใส่มนต์ดำดีนักแลนะครับพี่นะเมตตาเจตาแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับหนึ่งหกศูนย์จัดส่งฟรีนะครับต่อมาครับผมมีเป็นนะครับ ธนบัตรขวัญถุงนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับรุ่นแรกและรุ่นเดียวนะพี่นะธนบัตรขวัญถุงครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทของหลวงพ่อท่านนะครับเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวด้านหลังจะเป็นหลังนะครับอ่าด้านหลังจะเป็นหลังวิหารวัดคลองคูณนะครับผมเปิดให้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะพี่นะเอาไปใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็เคลือบบัตรแบบนี้นะครับพร้อมบูชาเลยนะครับเคลือบบัตรมาก็ยี่สิบแล้วนะพี่นะอ่าเป็นธนบัตรขวัญถุงครับอ่าขวัญถุงนะครับรับทรัพย์โชคลาภนะครับของหลวงพ่อท่านนะครับอ่าโอเคครับพี่นะวันนี้ผมจะมาแบ่งปันวัตถุมงคลของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณเพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจรายการไหนครับเหมือนเดิมนะครับผมจะขึ้นลิงก์ไลน์พร้อมเบอร์โทรในการติดต่อไว้ให้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ